อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับรางวัล
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าได้รับรางวัลคือ การที่มีใครสักคนมองฉันและพูดว่า ฉันเห็นคุณค่าในตัวคุณ ยอมรับในตัวคุณและเชื่อมั่นในตัวคุณ
รางวัลคือเรื่องราวทั้งหมดของแอมเวย์และเป็นตัวตนของคุณพ่อและริช ท่านทั้งสองเชื่ออย่างสุดใจในเรื่องการมอบโอกาสเพื่อให้ผู้คนสามารถสร้างชีวิตตนเองให้ดีขึ้นได้ และเพื่อมอบรางวัลตอบแทนที่ทุ่มเททำงานมาอย่างหนัก
คนที่ทำงานหนักควรได้รับรางวัลนั่นคือสิ่งที่ริชและเจเชื่อและปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบเดียวกัน สมดุลระหว่างการทำงานและรางวัลเป็นสิ่งที่ควรจะมี เมื่อคุณทำสิ่งต่างๆ ควรจะมีความชัดเจนว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะพูดได้ว่าเอาละฉันทำบางอย่างสำเร็จ และได้รับรางวัลตอบแทนแล้ว ซึ่งมันมีมากกว่ารางวัลที่เป็นตัวเงิน
รางวัลคือการที่ใครสักคนพูดว่าทุกคนดูคนนี้สิดูผลงานของพวกเขาและคำชื่นชมนั้นจะนำมาซึ่งอะไรอีกมากมาย
ยังมีรางวัลจากการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม คุณทำสุดความสามารถจนสำเร็จ หรือคุณชนะอุปสรรคต่างๆมาได้
เมื่อคุณอยู่ในธุรกิจแอมเวย์และกำลังสร้างธุรกิจของตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณทำอะไรสำเร็จแล้ว คุณมีสิทธิ์ฉลองความสำเร็จนั้น แน่นอนว่ามีคนที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณทำมันได้เพราะตัวคุณเอง ผมคิดว่าความพิเศษของธุรกิจแอมเวย์คือ เราไม่ได้เลือกผู้ชนะ เราไม่ได้เลือกว่าใครจะได้รับการยกย่อง เวทีนั้นเปิดกว้างสำหรับทุกคน
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมที่แอมเวย์เราจึงมีทั้งเงินรางวัลและสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เรามอบให้เพื่อเป็นเกียรติรางวัลเพื่อฉลองความสำเร็จและเพื่อเชื่อมสัมพันธ์กับผู้คนด้วยการบอกว่าพวกเขาสำคัญงานของพวกเขามีความสำคัญและการเฉลิมฉลองผลงานของคุณแบบนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน